เอวังเมสุตังเอกังสมัยังพระเขาวาภารานสิยังวิหารติอิสิปตะเนเมกาทายตาตระโคพระเขาวาปจวาคีเยพีโคอามันเตสิทเวเมพิกขเวอันตาปภปชิเตนันเสวิตาพายโยจายังกาม สุคามสุขัลิกาโนโยโคหิโนคัมโมปุตุจิโคอนาริโยอนาทัตสานหิตโตโยจายังอาตะกิลมัทานโยโคลทุโคอนาริโยอนาทัตสานหิตโตเอเตเตปิคเวิุโคอันเตอนุปัคัมมามาชิมาปฏิปทา ตถาคตเตนะอภิสามพุทธาจาคุกรณียานกรณีอุปสมายาภิญญาญาสามพุทธายนนพพานายสังวาตติกตตมัจจสาภิกขเวมาจิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสามพุทธาจาคุกรณียานกรณีอุปสมัย ยาภินยายาสัมโพธานิพาายาสัมวาตติอยเมีวะอริโยอาทังคิโกมาโคสยทิทางสัมมาทิทิสัมมาสังกับปสัมมาวาจาสัมมากรรมตัวสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัม มัสสมาธิอายังโคสาพิขเวมาจิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสามพุทธาจาคุกกรณียานกรณีอุปสมายาพิญญาญาสัมโพทธายเนภานายสังวาตติทางโคปนพิขเวทุขังอริยสัจจชาติปิตุ คาชราปิทุคามรนาปิทุคาโสกปริเทวะทุกขโทมนาสุปายาสาปิทุคาปิเยหิสามประโยโคทุโคปิเยหิวิประโยโคทุโคยามปิชังนลพัติตามปิทุคาสังคิเตนะปันจุปาทานาขันธาทุคา อีทางโคปันภิกขเวทุขสมุทโยอริยสัจจยาัาตันหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาตาตระตาตราพินันทินีเสยญาทิทางกามตันหาภาวตันหาวิภาวตันหาอีทางโคปันภิกขเวทุขนิโรธโทอริยสั จังโยตัสายวตันหายาสีสวิราคานิโรธทจาโคปติณิสะโคมุติอนาลโยอีทางโคปนาพีขเวทุคานิโรธาคามินีปฏิปัาอริยสัจอายเมวะอริโยอาทางคิโกมาโคเสยัติทางสัมมาทิฏฐิสั สัมมาสัมปกัปะสัมมาวาจาสัมมากรรมันโตสัมมาอาชิวะสัมมาวายมุสัมมาสติสัมมาสมาธิทางทังโขังอริยสัจจันติเมียพิเวปุพอนันโนสุตเตสุธรรมเมสุจจาโคุขัตปาทิยานอุทัปาทิปัญญา ทธปาธิวิชาอุทธปาธิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปนิทังทุขังอริยศาสังปาริญเยยยันติเมพิขเวปุเพอนโนสุเตสุทัมเมสุจากโคอุทธปาธิญาณังอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทธปาธิอาโลโกอุทธปาทิตัง โอปณีิทังทูขังอริยสัจจังปริตันติเมียขเวภูภพอนนโนสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทปาทิญาณุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทกขสมุทโยอริยสัจจันติเมพิขเวภูภพ อนรานโนสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทธปาทิญาณุทัปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุขสมุทโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมียพิขเวปุเอนานโนสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทปา อุทธปาิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุททปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปาิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเมีพิเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจากคุ้งอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชา อุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิทังทุคขนิโรโธอริยสัจันติเมียพิขเวภูพีอนโนุสตสุธรรมเมสุจักภูอุทธปาธิยานังอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิเวชาอุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิตังโคปานิทังทุคขนิโรโธอริยสั สัจจสาชิกาตาพันติเมพีขเวผพเพอนนโนสุเตสุธรรมเมสุจาคุ้งอุทธปาทิยานังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิเวชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปนิทังทุขนิโรโทอริยสัจจสาชิกะตันติเมพีขเวปุเพอน นโนสุเตสุธามเมสุจาคุงอุทธปาทิยานังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิเวชชาอุทธปาทิอาโลโก อุทธปาทิทังทุกขนิโรธขามิเนปฏิปัาอาริยสัจติเมพีขเวปเทอนโนสุเตสุธรมเมสุจากขมอุทธปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทธปาธิเวชชาอุทธปาธิอาโล อุทธปาทิตังโคปนิทังทุขนิโรธทขามิเนปฏิปัาอริยสัจภาเวตาพันติเมียเพียเขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทธปาทิญาณงอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปนิทังทุ ขานิโรธทคามิเนปฏิปทาอริยสจัจภาวิตันติเมพีขเวปูเพอน,นโนสุตเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาว่ากี่วันจะเมพีขเวอิ ยโตจะโคเมียเพียกขเวอิเมสุจะตัวสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวาตังทวารทศการังยถาภูตังยานธาสนังสุวิสุทังอโหสิอัถาหางเพียกขเวสัจเจวะเกโลเกสัมมารเกสัปรมเกสาสมณพระมณิยาปชัยยาสเทวะมโนสา ยะโนตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัยาสิงยาณจะปนมเมธัสนังอุทธปาทิอกูปาเมวิโมติอยมันติมาชาตินาติธาเนปุนาภวติอิทธมโวะจะภะคะวาอาตมันาปันจะวาคียาพีขัวภะคะวะตัพาสิตังอภินันทุง อิมาสมินจะปันนาเวยยกรณาสมิงพันยามาเนอยญาสมโตโกทันญาสวิรชังวีตมะลังธรรมะจักภุมอุาาทปาธิยานกินติสมุทัยธรรมังสาพันตังนิโรธธรรมมันติปวัตติเตจะพะคะวาตาธรรมะจักเกภูมมาเท วาสัธถมโนสาวเสสงเหตัมภาคาวตาภารานสิยังอิสิปัตเนีเมฆคาทายอโนตรังธรรมะจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสมเนนาวาพรามเนนาวาเทเวนาวามาเรนาวาปรามุนาวาเกะจิวาโลกสมินติภมมานัง เทวานังสะทังสุตตวะจตุมมหาราชิกาเทวาสะธรมโนสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสตทังสุตตวะตาวติงสาเทวาสะธรมโนสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสตทังสุตตวายามาเทวาสะ ธรรมโนสาเวสุมยามานังเทวานังสาธังสุตวาตุสิตาเทวาสาธรรมโนสาเวสุมตุสิตานังเทวานังสาธังสุตวานิมมานรติเทวาสาธรรมโนสาเวสุมนิมมานรตินังเทวานังสาธังสุตววปารนิมมิตรวสวั เทวสาธัมโนสาเวสุงปรนิมิตวสาวตินังเทวานังสะทังสุตววพระมกายิกาเทวสาธัมโนสาเวสุงพระมปริสัชชาเทวสาธรมโนสาเวสุงพระมปริสัชชานังเทวานังสาทังสุตวาพระมปโรหิตา เทวสัรมโนสาเวสุงพระมปโรหิตานังเทวานังสัทังสุตตวามหาพระมาเทวสัรมโนสาเวสุงมหาพระมานังเทวานังสัทังสุตว่าปริตาภาเทวาสัรมโนสาเวสุงปริตาภานังเทวานังสัทังสุตตว่า ปัมมาณพาเทวาสัตรมโนสาเวสุงอปมาณพานังเทวานังสัททังสุตวาอาภัสราเทวาสัตรมโนสาเวสุงอาภัสรานังเทวานังสัททังสุตวาปริตตสุภาเทวาสัตรมโนสาเวสุงปริตตสุภานังเทวานังสัททังสุตตวา อปมาณสุภาเทวาสัตมโนสาเวสุงอปมาณสุภานางเทวนางสาทังสุตตะวาสุภกินนาหกาเทวาสัตมโนสาเวสุงสุภกินนหกานางเทวนางสาธังสุตตะวาเวหผลาเทวาสัตมโนสาเวสุงเวหผลานางเทวนางสะ สังสุตตะวะอวิหะเทวาสัทมโนสาวิสุงอวิหานังเทวานังสังสุตตะวะอัตปาเทวาสาัรมโนสาวิสุงอัตปานังเทวานังสังสุตตะวะสุทัสสาเทวาสัทมโนสาวิสุงสุทัสสานังเทวานังสัทงสุตตะวะสุทัสสีเทวา สาธมโนสาวีสุงสุทาสีนังเทวานังสาธังสุตตวาอกคเนธกาเทวสาธมโนสาวีสุงเอตัมภะขวตาภารานสียังอิสิปตเนเมกทาเยอนโนตารังธรรมาจากกังปวัติตังอปติวัตติยังสมเนนวาพระมเนนวาเทเว นาวามาเรนาวาพระมมนาวาเกนจิวาโลกสมิติอิติหเตนะคเนนะเตนะโมหเตนะยาวาพระโมโลกาสะโทอาภูคาจายันจัทถัสสหสีโลกธาตุสางกามปิสามปะกามปิสามภเวทิอามาโนจะโอลาโรโอภาโซโลเกปาตุ รโหสิอติกรรมเมวเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภะเขาวาอุทานังอุทาเนิสิัญญาสิวัตโพโกทันโยอัญญาสิวัตโพโกนทันโยติอิติหิทังอาญาสัมโตุโกนทันยาสอัญญาโกนทันโยตเววันามังอาหสิอิติ